One News ตรงไปตรงมา ขอบคุณคุณเรวัตแสนเพชรนะครับ เหตุการณ์วิปโยคที่เกิดขึ้นที่ประเทศเนปาลนะครับ คุณผู้ชมก็ได้ส่งผลให้โบราณสถาน ซึ่งเป็นมรดกโลกจำนวนมาก ได้รับความเสียหายอย่างหนัก นักวิชาการด้านสถาปัตยกรรมของไทยก็มองว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้า เพราะว่าโบราณสถานเหล่านี้เปรียบเสมือนจิตวิญญาณของชาวเอเชียครับ ไปติดตามรายงานนี้จากคุณสุชาติกุลบุษราคำ
วัดและปราสาทเก่าแก่แห่งจัตุรัสดูบ้ากรุงกาฐมาณฑุที่แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองด้านศาสนาและวัฒนธรรมของชาวเนปาล สถูปโพธินาถที่ตั้งอยู่ในเมืองเดียวกันเป็นสถูปเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในเนปาลเปรียบเสมือนดวงตาเห็นธรรมของพระพุทธเจ้าประดับอยู่ทั้งสี่ทิศ ทั้งสองแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หอทลาหารในจัตุรัสดูบ้าเขตเมืองเก่าในกรุงกาฐมาณฑุโบราณสถานที่ถูกสร้างไว้เมื่อช่วงปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า สถูปสวยัมภูนาถเจดีย์โบราณสถานที่เชื่อว่ามีอายุกว่า สองพัน ปีตั้งอยู่บนยอดเขาห่างออกไป โบราณสถานทรงคุณค่าทั้งสี่แห่งที่ยึดเหนี่ยวชาวเนปาลไว้ด้วยกัน ถูกแรงสั่นสะเทือนกว่า เจ็ดจุดเก้า ตามมาตราริกเตอร์สั่นคลอนจนได้รับความเสียหายมากน้อยแตกต่างกันไป ในมุมมองของนักวิชาการด้านสถาปัตยกรรมมองว่าเป็นความสูญเสียที่น่าเศร้าเพราะสิ่งเหล่านี้แสดงถึงวัฒนธรรมทางวิถีชีวิตเปรียบเสมือน light museum ของเอเชียใต้
เมืองพวกแบบนี้เมืองที่เต็มด้วยสถาปัตยกรรมเก่าเนี่ยมันคือตัวอย่างตัวอย่างของตัวอารยธรรมดั้งเดิมอารยธรรมเก่าแก่ของมนุษย์ ซึ่งเรานั้นอ่าคือมันเหลืออยู่น้อยมากในโลกนี้ คือปัจจุมันจึงปัจจุบันเนี่ยถึงมีการพยายามที่อนุรักษ์เมืองเมืองแบบนี้เอาไว้
นักวิชาการด้านสถาปัตยกรรมให้ข้อมูลว่าโบราณสถานทุกแห่งทั่วเอเชียไม่สามารถทนแรงสั่นสะเทือนได้เพราะวัสดุที่ใช้ก่อสร้างประกอบด้วยดินและอิฐเท่านั้นแม้จะได้รับความเสียหายแต่ในทางสถาปัตยกรรมสามารถบูรณะได้เพียงแต่ต้องพึ่งปัจจัยหลายด้านทั้งผู้เชี่ยวชาญช่างฝีมือโบราณสถานระยะเวลาที่สำคัญคืองบประมาณ
ที่เนปาลเนี่ยมันจะมีรูปแบบงานสถาปัตยกรรมค่อนข้างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตัวสถูปหรือว่าตัวโบราณสถานพระราชวังอะไรต่างๆเนี่ยหรือการกระทั่งผังเมืองนะครับก็จะมีผังเมืองที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเข้าไปเริ่มต้นจากประตูเมืองเลยเนี่ยเข้าไปแล้วไปเจออะไรนะครับงั้นจะมีรูปแบบที่ค่อนข้างเป็นแบบแผนนะครับงั้นในการบูรณะของเขาคิดว่า อนาคตหรือว่า หลังจากนี้นะครับเขาคงบูรณะให้เหมือนเดิม
อาจารย์ด้านสถาปัตยกรรมมองว่าการจะป้องกันไม่ให้สิ่งทรงคุณค่าได้รับผลกระทบจาก Aftershock เป็นไปได้ยาก คงทำได้เพียงบันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้ในความทรงจำผ่านรูปภาพและความศรัทธา สุชาติกุลบุษราคำรายงาน
One News ตรงไปตรงมา